ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นเกาหลีของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับหก ฟันหก เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หกหนึ่ง และหกสอง เม็ดเดียว หกสี่ ชุดสามตัว สองหกสี่ สองศูนย์หนึ่ง และสามหกห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ